นี่ฟังนี้
ดูครับดูครับ ยอด เบิ้งครับพี่น้อง นี่ยังบ่เบิดครับ ยังบ่เบิดได้ครับนี่
อืม ยัง
เอาเดี๋ยวก่อน
นี่มานะ
เว้ยนี่ช่องข้ามถังที่โน่
หือ
นี่มันนี่ต่างนะ
เฮ้ยเฮ้ย
สามนะ
ข้ามถัง
เอาพวกยังฮิต เหมือนน้ำที่ว่า
เอ้า
ได้อะ
ครับ
เอาเอาตรงมั้ย จับตรงมาดิฮะ ตรงมาให้ดังดิ พุ่งพุ่งพุ่งส่งก็ได้
อืม
ฮะ
อย่างนะ
เจ้าไปขอไหม
เออ อุ้ยดิ
วัดหรู
เพิ่งเคยเจอครับ หือ ครับ
มาวันละเล็กน้อยเนาะ
เออ
พลาดไงแท้ครับนี่
สักครั้งแล้วนะ
ดี โอนเดียวนะ อันนี้อันนึงเข้ามานะ อันนี้เข้ามาอยู่เนี่ยทางตัวเนี้ย บัว
นะครับค่อยๆ ใช่ๆเลย
อืมอืมอืม
มีดนะ เปลี่ยนมีดกัน
อืม
อืม อืม
ผมห้องกับมาไว้ก่อนนะ คิดมันบอกห้องนี่นะผมไว้กว่าจังรุดนะ เนาะ ไว้บ่เหรอ
อืม
ฮะ
โอ้ โห เฮ้ย
อืม
ไว้มันบอกไปแล้วก็ ยากว่ะ
อืม
พึ่ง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 
สุดยอดครับต่างคนต่างทำหน้าที่ของกันนะครับ คือพันใหญ่เป็นคนเจอจับโซหังเลยครับ เวลิกูดสุดยอด
โอ้ที่ดินแค่เนี้ย
แม่นนะบ่เป็นเรื่องหรอก
โอ้ เนาะ
บ่เป็นขี้ดิน
ครับ
เรื่อง
ก็ เหลืออีกข้างหนึ่งครับผม
เลือกทางนึง
ครับพานใหญ่กำลังคว้าครับ
ถ้าคนอยู่ในตัวเมืองจังหวัดเลยอ่ะถ้าเบิ่งคลิปนี้เราสนใจตัวอ่อนนะสามารถที่จะมารับจากงานทีมงานได้เลยครับเพราะว่าทีมงานก็บ่ค่อยมีเวลาเอาเข้าไปส่งให้นะครับ เพราะว่าห้าแต่พึ่งนะครับ
น่าจะสาดจนคำ
ครับ มีแน่นอนครับออเดอร์นะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไปก่อน
เนาะบ่เอานั่นก่อน ฮะ ฮะ
เอาไหมนะ ลากเงาก่อน แล้วมีดนะข้างล่างนะ งัดงัด ดึงขึ้น อือหือ
มีหางวะ สุดยอด
จบเกมครับ
แบกออกมาปะนะ
เนี่ยหมดเลย
อืม
ครับผม จบเกมครับผม
มีที่หัง
สี่ห้างครับในลำเดียวครับบ่เคยเห็นครับผม
บ่เคยเห็น ครั้งแรกคือกันเนาะ
นี่ครับ สี่ห้างครับ อ่านห้างที่หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ
หนึ่งสอง แล้วก็ฝั่งนี้นี่อีกเปาะหนึ่งแล้วก็ฝั่งนั้นอีกสองเปาะ
อืมสาม ท่าน สองสี่
สี่หัง
ครับผมกำลังคว้าครับ
ยอด
กับน้ำคิวแบนนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ จบแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Thit ภูหงษ์นะครับ กับน้ำคิวแบนนะครับผม สองคลิป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
เด็กก็ไปไว้บ่
เฮ้ยยังเต้บุหรอ